จากนี้ไปขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังคลิปหลวงปูฤาษีลิงดำสงครามโลกครั้งที่สามและสงครามศาสนาขอเชิญรับฟังได้เลยครับเขตที่ก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทยและเขตต่อไปข้างหน้าก็ไปเขตที่เขาพวกเดียวกันอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเขาว่านะอันนี้ไม่ไม่จะรับรองว่าเขาจะมันจะเกิดจริงแล้วไม่จริงถ้าเกิดจริงและในประเทศไทยทุกจุดทุกภาคก็มีบุคคลที่ศือศาสนาตรงกันข้ามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ปรวกฏศาสนาที่มีกติตตรงกันข้ามกับพุทธศาสนาก็มีกําลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันกันที่เชียงใหม่อภิปรายกันเมื่อไม่หลังจากก่อน้หน้าจะพูดนี่ไม่ถึงเดือนเขาโต้กนถึงหลักสูตรการศึกษาเพราะหลักสูตรพุทธศาสนาถูกลดลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทนอย่างนี้ก็จะมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลมากหรือว่าวลักปการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะไกลก็ได้ก็เป็นว่า ในเมืเ่อสงครามใหญ่เกิดขึ้นทางด้านตอนออกอตอนตะวันตอนออกกลางนี่เสร็จสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทยต่อไปก็เป็นการเดาอีกเพราะเดานะไม่พูดำจำตรงอย่าว่าดูผิดจะไม่ได้เดาเดามันผิดได้ขอเดาว,ว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆแต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครย้ายเกิดเวลาที่พูดนี่นะ วันที่หเรวันที่แปดตุลาคม25 3 3สสแต่ก่่นหนังสือนี่จะออกไปก็ถึงเดือนมีนาคมถ้าลุกรามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิดในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงเรื่องการเมืองเอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกันก็ไม่แนนะ่นักว่ามันจะเกิดก็อยากจะบ่นบานส่ายกล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นแหละเป็นการดีแต่ว่า ข้าดำรัสก็องคสมเด็ดจพระจินดาสีไม่เคยผิดแต่ว,ว่าท่านไม่ได้บอกกศเป็นน้ว่าประเทศไทยก็จะถูกหางือท้ายฝนล,ละอองฝนจากสงครามก็เป็นว่าเราถูกระอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสียแต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้างเพยะเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต,ต้องใช้น้ำมันในเมื่อสองครามเกิดขึ้นในเขตของบอน้ํามันเราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ทันดาวุฒิบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำน,นาจมากสามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำ ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่งจะเปเขตเขาขตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้สิ่งทล่หลายเหล่านี้คน,นีนคบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนๆแต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้องกลัวนั่นก็อย่างหนึ่งเพราะว่าเขาประกาศบอกว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้างจะใช้นิวเคลียร์บ้าง จะใช้นิวตรอนบ้างอาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูดไม่มีความรู้สึกกลัวเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ของของท่านทุกชิ้นที่ผิดออกมาท่านบอกว่าการลังสีต่างๆได้ทั้งหมดหลังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกายและรทรัพย์สินของบุคคลใดคนหนึ่งที่มีของท่านไว้ ที่จะทําให้นะก็เป็นว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พศออ2521ถ้าท่านทําทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องโลรวเลยรังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้เขาบุคคลที่มีของที่ท่านที่ท่านทําให้ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากันเอาเองก็แล้วกันของนั้นจะเขาบอกไว้เป็นในๆเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสติ นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุโทโธเวลาหายใจเข้านึก,กว่าพุทโธเวลาหายใจออกนึกว่าโธก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุโทโธก่อนถ้าทอธิษฐานขอความปลอดภัยก่อนจะไปก็เสกน้ำลายเรืเอาหนั้งพุโทโธสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไปถ้าอยู่้านก็ได้พายอนตรายจะไม่มีกระทัน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมใจทรงทําไว้ติดติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวันว่านโมตัสาสามครั้งแล้วก็ว่าุโทโธเหมือนกันแล้วก็ให้ฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยอย่างตัางสีต่างๆแม้แต่สะกิดเขาระเบิดก็หรือว่ากระสุนปืนของข้าศึกก็จะไม,มไม่มีไม่มีอันตรายกับท่านถ้าทนานหลายมีพุทธานุสติเป็นกําลังใจ ตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปนี่เรื่องคุยกันนะถ้าบังเอิญเวลานี้มีอิรักตั้งท่ายันอิรักปรากฏว่าประกาศว่ามีคนสิบแปดล้านแต่ว่าอิรักอิหร่านนี่รบกันมาประมาณแปดปีพออเมริกาส่งกาลังเข้ามาในอาฟรซียอิรักอิหร่านดีกันสิบพื้นที่ที่เขาอิหร่านที่รักรกิดได้กี่พันดาราังไม่ก็ตามคืนให้หมด ลอยเฉลยให้หมดเวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูตรอิรักอิหร่านเป็นมิตรกันอิหร่านกับก็เข้ากันอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอมาใช้ในตะวันออกกลางเขาถือว่าผิดกฎของวาสนารนี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อนอีกหนึ่งประเทศอีคืออิหร่านอิหร่านนี่ก็ไม่เฉลี่ยเหมือนกันหนักเหมือนกัน <c oughs> แล้วต่อมาจะลืมว่า สายเลือดที่เรอร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนะั่นคือศาสนาคนที่นับถือพระศาสนาร่วมกันอาจจะร่วมมือกันภายหลังอย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นเึื่อตรงกับคํายาารร์ของพระท่านหลังวันในปีที่ยวนแตกอเมริกาหน,นีกลับบ้านปีนั้นก็ถามพระท่านว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหม ่าน <étique> บอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิดคำว่าสงครามโลกเนหมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันเป็นสองพวกร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีกัะหวังแล้วฝ่ายต่อฝ่ายก็ือตีกันรบกันอย่างนี้เรียกว่าสงครามโลกแต่สงครามข้างหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลางท่านบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกกลางเขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่ สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อยร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สองแต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดาวมดวายคือแม้ว่าอีกอเมริกาก็จะอาจจะตกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้ <c oughs> คือไม่ได้ถามกลงกวงความบมืคพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้วเวลานี้ตะวันออกกลางกําลังจะมีสงคราม อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจเริ่มบีบรัดข,ขึ้นมาการถูกบีบในบรรดาท่านผู้ฟังรัท่านผู้อ่านสมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดีที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สองก็เพราะการถูกบีบพันจากโลกตะวันตกเ <c oughs> นื้อหลายหลายประเทศที่เรียกว่าสันติบาตชาติในเวลานั้นทั้งสามประเทศลาออกจากสันติบาตชาติ สันนิบาตชาติกระต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางก่งแกล้งถ้าไม่รบก็อดตายมีความจําเป็นต้องรบหมายถวายอมเสี่ยงยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขากับความตายตอนนี้การรบความตายมันเกิดจะเกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่มที่เป็นทหารและบุคคลที่อยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิดคนนอกนั่นจะไม่ตายถ้าไม่รบ ความอดเกิดขึ้นมาจะตายทั้งประเทศเขาต้องตัดสินใจรบเรื่องสมัยสงคราม,มโลกขั้นที่สองมีชั้นใดเวลานี้อิรักอิหร่านที่กำลังจับมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามุลิมเขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมากบางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทยเพราะฉั้นฟังข่าวจากทางโทรทัศน์ ตด้จากท่านบรรเอกน,นรงกิติกจรณ์ท่านบอกว่าใครล่ะอันเอกคาตตาฟี่มั้งกานชื่อผิดก็ถ้าพูดชื่อผิดขอภัยด้วยท่านเคยไปรจรจาใจกันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลยแต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยุ่ง้วยแต่ที่ยุ่งนั้นเป็นเรื่องของศาสนาที่จะมีการแบ่งแยกประเทศไทยออกเขาเป็นของมุสลิมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่ง เขาหวังสี่จังหวัดแต่ถ้าความจริงถ้าเขายึดสี่จังหวัดได้ขเขาจะก็จะเอาอีกแปดจังหวัดถ้าแปดจังหวัดได้เขาเอาอีกสี่หกจังหวัดเพื่อสุดเขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทยความพอของคนไม่มีชั้นใดบรรดาานพุทธบริษัททลายถ้าสงครามเกิดขึ้นไทยเราจำเป็นต้องเสียดินแดนเรื่องเสียเฉพาะนั้นไม่มีแน่นอนมันต้องเสียกันเลยไปยเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้ว แต่ที่พูดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริงสมมติว่าถ้ามันจะเกิดตอนนี้เรื่องของศาส,สนาก็จะเกิดขึ้นที่ที่พูดนี่ไม่ได้ยุให้คนสองศาสนาทะเลาะกันนะเป็น,นเพียงว่าท่านนารงท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขาประธานาธิบดีของเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ยุเป็นเป็นเรื่องของศาสนาตี้ศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหนก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน กรัวว่าหันมาคุยกันในประเทศไทยถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงเราจะเป็นยังไงบ้างในการแรกเรายังไม่พูดถึงศาสนาก่อนเอาสงครามในด้านที่ตะวันออกกลางมาพูดก่อนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราจะหนักเรื่องน้ามันนิดหน่อยแต่ว่าน้ามันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้เพราะอะไรเพราะว่าน้ํามันในประเทศไทยนี่มีมาก การเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังอะไที่พูดนี่ก็ขอเดาคิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพดานจริงๆของน้ํามันเพือลงความว่ามันถังน้ำมันถังใหญ่จริงๆน่ะเราจะพูดกันตามความจริงเป็นจริงแล้วประเทศจริงเขาก็มีน้ำมันเขาอยู่สูงกว่าเราประเทศพม่าก็มีน้ำมันอินโดนีเซียก็มีน้ำมันมาเลเซียก็มีน้ำมันแล้วก็ไทยล่ะ อยู่กลางทําไมจะไม่มีน้ํามันหรือเวลานี้การเจาะน้ํามันการดูดน้ํามันเขาบอกว่าได้น้อยแต่ตามความรู้สึกของผู้พูดแลอตามข่าวหนังสือพิมพ์ก็บอกว่าความจริงปริมาณน้ํามันที่ได้เนี่ยมันมากกว่าข่าวที่เขาแจ้งมาข้อนี้จะเท็จจริงประการใดมูลรรสิษัทโซด่าแต่หนังสือพิมพ์แต่เขาบอกเขาแจ้งบอกว่าได้น้อยก็แล้ก็ยังมีหลายหลุม ที่เจาะพบแล้วก็บอกว่าไม่พอกับเชิงพาณิชย์จริงไม,มไม่ยอมดุดไม่ยอมโดดขึ้นมา <c oughs> นี่ก็เป็นดีล่าเขาพราะค่าเป็นของธรรมดาถ้าได้กําไรน้อยเขาจะไม่เอาแค่ที่มาพูดกันอทีหนึ่งเวลานี้ทราบว่าคนไทยศึกษาวิชาการเจาะน้ำมันมาได้ดีแล้วมีความชำนาญพอแล้วและก็กําลังกําลังจะเจาะก่อนทัังสิอทีออกคงเจาะแล้วมัง้งเจาะ นอก,กัาที่สงขลาใกล้ๆกับบ่อเดิมจะนำกัาซมารวมกันเข้าท่อดเดียวกันขึ้นมาใช้จะได้ไปมีปริมาณสูงนี่ถ้าบาังเอิญรัฐบาลท่านหรือว่านายทุนท่านใดท่านหนึ่งในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาประมูลกับบริษัทต่างๆแต่น้ำมันมันมีมากปริมาณของประเทศไทยนี่ถ้าจะลองเจาะอย่างต่างประเทศเขาเอาที่ใดที่หนึ่งก็ได้สักที่หนึ่ง อันนี้พูกนี้เป็นการสมมติกันนะอย่าเชื่อทำไมไม่สมควรเชื่อเพราะเป็นความความรู้สึกมีว่าการเจาะที่แล้วมาเขาเจาะกันยังไม่ถึงฝาผนังเพลยเพดานของถังน้ํามันซึ่งมันเป็นถังใหญ่คลุมจักรวาลมันเป็นทะเลอีกชั้นหนึ่งต่างหากคือเป็นทะเลน้ํามันจริงๆประเทศไทยตั้งอยู่เหนือทะเลน้ํามัน จีนงก็เช่นเดียวกันแมแล้วก็พม่าก็เหมือนกันอินโดนีเซียก็เหมือนกันมาเลเซียก็เหมือนกันอนไนก็เหมือนกันมันเป็นถังถังเดียวกัน <c oughs> ถ้าโรยอิเอเราจะเจออาะยางอังกฤษที่เขาบอกว่าอังกฤษเจาะที่ทะเลเหนือเจาะลงไปลึกลงไปใต้ดินถึงหกกิโลเมตรก็ได้น้ำมันขึ้นมาอย่างเพียงพอแต่ประเทศไทยเราสำรวจแล้วว่าที่ใดที่หนึ่ง มีน้ำมันพอจะเจาะได้ก็ลองเจาะสักหกกิโลเมตรถ้าเจาะสักหกกิโลเมตรจะมีผลเป็นประการใดเรื่องนี้ก็ลองถามท่านผู้รู้ท่านหนึ่งท่านมีความชำนาญในด้านนี้มากก็เรียกว่าด็อกเตอร์สรรัพพสตัตท่านด็อกเตอร์สรรัพพสัตจะบอกว่าถ้าเจาะลงไปถึงหกกิโลเมตร ในในถังน้ำมันที่มีพื้นแผ่นดินหนาไม้ความอัเปือไม้ความหลังถังนั้นลึกลงไปจะเอาเป็นแค่สามกิโลเมตรจะถึงปถึงผิวถังน้ำมันเป็นหลังคาน้ำมันถ,ถ้าถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตรไอท่อที่เจาะลงไปนั่นจะจมไปในตัวน้ำมันบ่อน้ำมันจริงๆประมาณครึ่งกิโลเมตรถ้าเจาะในที่ตื้นในที่บางจุด อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนักนที่นี้ถ้าจอดถึง6กิโลเมตรท่อจะจมไปในเขตเขาต้ามันประมาณสองกิโลเมตรถามท่านตเดรศาสตรถามว่าถ้าเราจะโดดใช้อย่างปัจจุบันเนี่ยจะถ้าทาอย่างนั้นจะใช้ได้สักกี่ปีท่านบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเอา30สิเท่าของปัจจุบันใช้ไปห้า0ปีนะ้ำมันยังไม่หมดปริมาณยังไม่ลดในระดับร,รดาท่านผู้อา่านท่านผูน้ฟัง ถ้าบังเอิญท่านดเตรสัพนศาสตร์ทันยักกรตามความรู้ของท่านถัดตรงตามนี้ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่จนยางอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรไฟของเรามีน้ํามันของเราถูกอุตสาหกรรมของเราลงทุนถูกเพราะน้ำมันถูกแล้วจะขายต่างประเทศได้ดีระยะนั้นประเทศไทยจะรวยอารมณดาท่านผู้บริษัทหลายเราคุยกันมาวันนี้ก็ปว่วยเจเปรียนว่าเล่มที่สิบแปดี่จะไม่ครบ ทำไปแล้วบ้างตามทมงคนถ้าแน่ไม่แน่ใจมันจะครบหรือไม่ครบก็รบมัก็มาทำเมื่อหรนไปดูเวลาหรือเวลานาทีกเ,เสร็จขอขอเตือนบรรดาญา,าโยมพุทธบริษัทพระบูญสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกประเทศว่าจงอย่าหวั่นไหวต่อสงครามขอยืยนยันว่าถึงแม้ว่าสงครามโลกจะเกิดจริงก็จริงแหละแต่ทว่าเราจะไม่ตายเพราะสงครามโลกเราจะไม่อดตายเพราะสงครามโลกและก็เรานักเสด็จ นัก,กเกษตรศาสตรก็ดีนัก,กเกษตรศาสตร์นี่จะมีโชคดีมากคือจะรวยข้าวจะแพงพ่อจะเลี้ยงสัตว์ก็ดีราคาจะแพงของจะจะร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีความประมาทบรรดาแต่พุทธบริษัทประเทศไทยจะมีแต่ความดมสมบูรณ์ตอนนี้ขอพูดถึงตอนที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีถ้าต้องพามโลกเกิดขึ้นท่านนั้นหลายคิดเอาหรือย,อยัง ว่าสงครามโลกเกิดขึ้นแล้วก็มันไม่ได้เกิดกับประเทศไทยโดยตรงมันเกิดภายนอกประเทศนอกเขตของไทยเป็นเาะลูกปืนก็ไม่มาถึงประเทศไทยเครื่องบินก็ไม่มาถึงประเทศไทยแต่ต้องระวังจรวดแต่เรื่องจรวดที่ต้องระวังกันหน่อยเพราะจรวดมันมาจากใต้น้ําได้ยิงได้พิ แต่ด้ดทางไกลได้ถ้าเป็นได้เกิดขึ้นบ้างก็เป็นขนาดย่อมๆเพราะว่าตามจุดต่างๆเป็นจุดเล็กๆอาจจะโผล่ขึ้นจุดนี้บ้างจุดนั้นบ้างเป็นการทําให้รวนกําลังเขาตองหารรวนเขาจะตั้งกลุ่มเครื่องบางจุดเป็นกลุ่มใหญ่หน่อยก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจกระลงความรุสงครามโลกไม่มีเรื่องหนักใจในเรื่องการตายของเรา เรื่องดังสีของวิทยาศาสตร์และสมีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวลขอยืนยันว่าบุาคคลที่นับถือพระพุทธเจ้าจะไม่ตายเพราะรังสีต่างๆตามที่บอกมาแล้ว